แล้วนะครับ
สวัสดีครับ
คิดว่าทุกท่านสามารถอยู่นิ่งๆได้ประมาณสัก10 นาทีทำได้ไหมครับ
วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วแต่เราอยู่ในงาน Final Walk นะครับก็วันนี้ตื่นเต้นมาก
ไม่ส่งเสียงไม่ปรบมือเลยทำได้ไหมครับสัก10 นาทีทำได้ไหมครับ
ๆ เลย
จริงๆ มาในตัวแทนนะคะ
ดูจากเสียงแล้วน่าจะทำได้กัน
Recap The Face
นะครับโอเคนะฮะ
นะคะแต่ว่าคงคอนเซปต์ความงามเป็น
อ่ะ
glam
ผมว่านะ
เป็นยาย่ามากเลยอ่ะผมอ่ะ
ทุกท่านน่ะจะต้องเบื่อที่จะกรี๊ดแล้วก็ปรบมือแล้วใช่ไหมครับ
ยาย่าหญิง เดี๋ยวเราไปดูกันนะ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะครับ
ปรบให้ดังกว่านี้
ปีนี้เวทีสวยมากเลยนะครับ
ปรบใหม่อีกที รู้สึกทุกคนเรียนรอดอนะครับ
คล้ายๆ Victoria's Secret
ปรบให้ดีกว่าเดิม
แล้วก็ ยก Maybelline New York มาไว้
ดูทุกคนเก่งกันมากเลย
ตรงนี้
รายการตลก
ตลกมากเมื่อกี้
รายการตลก มายากก็มา
ฝรั่งในแบบซะหน่อย <laughs> ก็ตอนนี้นะครับเป็นช่วงพักเบรกโฆษณา
ฮะ
คือเราเนี่ยไปเปลี่ยนสีรองพื้นกันมา
อันนี้รายการ The Face นะคะรายการ Recap The Face ไม่ใช่รายการมิติลี้ลับ
เดี๋ยวเบรกต่อไปนะคะจะเป็น
เนาะ มันผ่านสีฟ้ามากเลยนะกูว่านึกว่าอวตาร
แคมเปญสุดท้ายที่ผู้เข้าแข่งขัน 4 คนสุดท้ายนะคะ
นี่หนังเรื่องอวตารหรือเปล่า
ได้ทำไว้นะคะ
5 4 3 2นี่แกแน่จริงมาตบกันสักตั้งไหม แล้วหน้าเราก็เป็นแบบเนี้ย
ว้า
เลยค่ะ
ก็เป็นแคมเปญสุดท้ายแล้ว เราก็ต้องทำให้ดีที่สุด แล้วก็ส่งน้องไปถึงฝั่งฝัน
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ วิ่งกลับไปเริ่มใหม่ค่ะ ดีค่ะ
และสิ่งที่สุดท้าย 5 4 3 2แล้วหมดเวลาครับ
นี่
คือบูท่าสวยมาก
เป็นสายตาของผู้กำกับอีกท่านหนึ่งนะครับแต่คุณเต้น
เดี๋ยวเราให้ดูสี นะฮะ
พี่โอปอจะทำการประกาศค่ะว่าใครคือผู้ที่เข้ารอบและเป็นผู้ชนะในแคมเปญนี้จริงนั่น
ครับผม
เดี๋ยวเราจะรู้กันแล้วนะครับ
คือคำแนะนำนะคะจาก
ว่าใครจะ
บางส่วนของท่านคณะกรรมการค่ะแต่ผลการตัดสินของท่านคณะกรรมการทั้งหมดออกมาแล้วรบกวนขอคำตัดสินค่ะ
ได้เดิน 3คน นะ ตื่นเต้นมากอะ คือวันนี้ฟ้ากับ
หลัง จากเกิดเหตุการณ์ที่ออสการ์
เกรซคือสวยมากโอ้โหบัม
ครับผม
พิธีกรทั่วโลกก็กังวลเรื่องนี้มากค่ะ และผู้ที่ชนะในแคมเปญนี้ได้แก่
ฟ้านี่ให้ฟ้านะ
ฟ้าค่ะยินดีด้วยค่ะคุณฟ้า
แคมเปญนี้ครับ
และนั่นหมายความว่าฟ้าไปหลังเวทีเตรียม Final Walk ได้เลยค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ
ขอซองรายชื่อผู้ที่ไม่ได้เดิน Final Walk ค่ะ แฟนคลับต้องอย่าฮูฮานะคะทางเราตื่นเต้น
แน่ใจนะครับว่าถูกซองอันนั้น
ถ้าคุณทักอีกทีพี่กลับบ้านนะคะ
ขอโทษครับ
ดิฉันค่อนข้างมั่นใจค่ะว่า ผู้ที่มีรายชื่อในซองนี้ คือผู้ที่ร่วมแคมเปญกับเรามาตั้งแต่ต้นแต่จะไม่มีโอกาสเดิน Final Walk ในวันนี้ ผู้ที่ไม่ได้เดิน Final Walk ในวันนี้คือจริงใช่ไหมคะคุณเต้
โอ้ย โอ้ย
เกิดอะไรขึ้นครับ
และผู้ที่ไม่ได้เดิน Final Walk ในวันนี้ ไม่มีค่ะผ่านเข้ารอบค่ะ นั่นหมายความว่า สี่ท่านนี้จะได้เดิน Final Walk ในรอบต่อไปค่ะคุณ
ใครอ่ะบุ้งกี่บุ้งกี่
Breaking my back just to know your name. 17 tracks and I've had it with this game.
อ๋อมายามายา มายามาแล้ว
Know your
มายา
thing goes, I don't misuse my blame.
โอ้ยปี จริงสวยมาก
Anything goes in a place like this. In a place like this, anything goes, don't misuse my blame.
โอ้ข้าวสวยสวยข้าว ดี บอสซัมบอสซัม
Never thought I'd gonna rule the room in my moonlight. Somebody told me you had a boyfriend who looks like a girlfriend that I had a memory of last year.
อ๋อ จัสติน มี
No confidential, I've got potential.
คุณมิ้นคือ เชียร์
Go and everything without you.
อ๋อ ซาบีน่า
Something new, I can everything
โอ้สวยมากซาบีน่า
place like this.
วิกตอเรียซีเครตมาก
Bring it back down tonight. Never thought I'd gonna rule the room in my moonlight.
โอ้ซาบีน่าเดินดีอ่ะ
Somebody told me
ฉัน ยอม
you had a boyfriend who looks like a girlfriend that I had a memory of last year.
สมแล้วที่เป็น The Face คนแรกของเมือง ไทย
No confidential,
มายอ่ะมายอ่ะ
I've got
ใหญ่
Hating yourself
มินคือชุดคือสาหร่ายเคียวทอง ปริมสวยปริมสวยปริมสวย
<laughs>
ชุดปริมดีข้าวข้าว
I just don't know
ข้าวเซ็กซี่บุ้งกี่
โอเค
บุ้งกี่มานางงามมากฮาน่า
ฮาน่า ว้าวทับทิม
Somebody
ว้า
เชียร์เชียร์ เอาแบบเชียร์อย่าง
โทนี่
นี่
ใครอ่ะ
ปีซ่า
เดชา
วิกตอเรียมาก อ๋อ ตีซ่า ตายไปเลย อ๋อ ต้องยอมนางนะตีซ่าเนี่ย
วิกตอเรียมาก และชุดสีสวยมาก
จริง อ๋อ เลิศชอบช็อตนี้ สวย
คือมันต้องมีความฉลาดมีความแก่นโลกมันต้องมีความอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวเฟซมันต้องมีความเลิศๆอย่างเงี้ย
มาแล้ว
โอ้ชอบเพลงนี้ชอบเพลงนี้ ไป
อ๋อ โอ้โห ชุดอ่ะ
ชุดเต่าฮุกไปประภากา
เออ โอ้โหชุดสวยอ่ะ
วิกตอเรียซีเครตมาก
อ๋อโอ้ นางแบบ ไขว้ชุดด้วยนะ อ๋อ
หมูนั่นยัง
อ๋อ
มาเป็นทีม
แต่ละคนจะคนละ feel กัน โอ้สกาย โอ้ฮอตมากอ่ะ โอ้สกายเดิน ต้องยอมนะการเดินของนางเนี่ย ต้องยอมนะ
I got hot sauce in my bag.
โอ้ สะบัดบนไป
แล้วสกายขาวแล้วใส่ชุดสีแดงมันมาก
ปัง
บอกเกรซเดินบิด
โอ้สกายเดินดีอ่ะ
แล้วกายเดินทำไมบ่อย
เดินดีเดินดี โอ้ย สะบัดกระโปรงตลอดเวลา
ไป ไป
Final Walk มันต้องมีแบบนิดๆนึงเนาะมันต้องไม่นิ่งอะเนาะมันต้องเล่นหูเล่นตา สะบัดผมรอบที่ 18ไป
ตั้งงี้
เฮ้ระหว่างรอ
เกรซเดินบิด
โอ้โหฟ้า แพงมาก
ฟ้าตบผมยาละสวย
โอ้โหฟ้า โอ้โหเดินสวยอ่ะ
We can throw shapes together, but it doesn't mean you're in my circle.
ทำหน้าเหมือนคุณแม่ลูกเกด สวยมากแล้วผิวแทนมาก
หุ่นดิ เบาๆ
โอ้โหหมุนสองรอบนะหมุนสองรอบนะ ต้องให้ ไปแล้วเกรซ
มาแล้ว
นาโอมิ โอ้โห เดินดิ โอ้นาโอมิมากอ่ะ เอาสิ ดีมาก
เหมือนเชียร์มวย
โอ้โหต้องยอม
ดูดิ
โอ้โหตายหมดแล้วนะ ไป โอ้โหเกรซดีมากอ่ะ
ดีดีมากชอบ
มาแล้ว
ชุดที่สองวัน
ใครอ่ะ ไม่มา
ลองติดตรงนี้
เซอร์ไพรส์มาก
ไม่ต้องการข้องเกี่ยว ไม่อยากไปเที่ยว เบื่อคนมาก
ไป
เธอเข้า ก็ทำยากทั้งที่เคยตั้งใจ พักหัวใจช่วงหนึ่ง ฉันไม่ได้ฉันไม่ได้อีกแล้วเสียงเพลงให้ใจคืนเพลงบรรเลงลงไป ขึ้นมาใหม่ หัวใจเต้นแรงเหมือนเก่าเหมือนใจเต้นเรากลางแสง จากนี้ แค่มีเรา ทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา เพียงเป็นเสียงเพลงในใจ ใจเต้น บอกเธอใช่คนอื่นไม่ ว่าฉัน เพราะว่าใจฉันเอง เสียงเพลงของเธอ ฉันไม่ได้ฉันไม่ได้อีกแล้วใจ ว่าเธอดูขนาดนี้ยิ่งได้ใกล้คนดียิ่งมีใจให้เธอมากทุกวัน รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคลื่นเพลงบรรเลงลงไป ปลุกฉัน ขึ้นมาใหม่ หัวใจเต้นแรงเหมือนเก่า
สกายไม่รอนผมเลยเหรอ
กลางแสงไฟ
หนูรอนปลายๆเหรอ
รอนไกล
มองเรา จากนี้ แค่มีเรา ทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา มีแต่เสียงเพลงในใจ
โอ้ฟ้าสวยอ่ะวันเนี้ย เป็นเวเนซุเอลา
รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคลื่นเพลง
โอ้แบบนี้ใครสนใจมาก
ไป
คุณแม่ลูกเกดส่งฟ้ามาก โอ้โหเกรซมาแล้ว โอ้เกรซสวยมากอ่ะ อ๋อ
รักเธอแล้วใจก็มีเสียง
ดี
ให้ใจคลื่นเพลงบรรเลงลงไป ปลุกฉัน ขึ้นมาใหม่ หัวใจเต้นแรงเหมือนเก่าเหมือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในโลกของเรา จากนี้ เคยเงียบเหงา มีแต่เสียงเพลงในใจ
โอ้สกาย สกายซ้ำมากเลยนะ โอ้ ฟ้า เอาสิ
เกรซ
ตอนนี้กำลัง
เทิร์นนะเกรซฟูเทิร์น
ตอนนี้เรากำลังเชียร์มวยกันอยู่นะครับ
คือนี่คือการเชียร์การเดินแบบ มันคือ
เหมือนการโชว์มวย มันคือการเชียร์มวยกันอะ
ตอนนี้อยู่ในช่วงของโฆษณา
เราจะลุ้นกันนะฮะ
ให้ใครอ่ะ
ให้เกรซอยู่แล้วแน่นอนนะฮะการเดิน Final Walk ก็ยิ่งมั่นใจมากๆเลยนะคะ
เออ นี่ก็ให้เกรซเหมือนกัน แต่ว่าอีกคนหนึ่งที่มี energy แล้วก็ดูสวยแพงมากเลยก็คือฟ้า เออ แต่ก็ให้เกรซเบอร์หนึ่งนะ เพราะว่าเกรซดูออร่ามากๆอะวันเนี้ย
อันแต่นี้ให้ เกรซแล้วก็สกายแล้วก็ฟ้า
สกายใช่ไหม อืม
ใช่เพราะว่าดูจาก energy แล้วเนาะดูฟ้าหน้าเหมือน
สกาย
คุณตู่นธิดาแก้วบัวสายกับ <laughs> ลุคผมยาวนี้หน้าเหมือนคุณตู่
เหมือนจริง
เหมือนแม่ตู่นธิดาแก้วบัวสาย
เหมือน
คือ โอ้แล้วดูชุดแต่ละคนนะ ดูชุดบีเหรอพ่อ
ชุดบีคือ see-through มากอ่ะ
ชุดบีคือส่องกับไฟแล้วคือเอา
เออ
ใครคือ The Face Thailand คนต่อไป เรียนเชิญติชาค่ะ
ลุ้นเลยนะครับ เหมือนปีที่แล้วเด๊ะเลย
The Face Thailand Season 3 is
The Face
ทุกคนเก่งมากครับที่มาถึงจุดนี้ได้เก่งจริงๆครับ
ใช่ค่ะ
โทรทัศน์บริษัทกระจายกรุ๊ปจำกัดมหาชนครับ
และคุณปียรัตน์กัญจารึกค่ะกรรมการผู้
ลงมาอยู่ตรงนี้แล้วเหรอครับ
ตอนนี้พี่สไปร์กำลัง
เราไม่ยืนตกใจกันไปก่อนเพราะเดี๋ยวจะมี
จะไปถ่ายรูปกับลุยส์นะครับ
The Face ทั้ง 15ท่านมายืนเรืองรองออร่าเรืองรองนะคะ
อ่า
เป็นพิธีกรในรายการนะครับ
อ่า
ซึ่งตอนนี้นะคะ
ตอนนี้พี่สไปร์กำลังรอส่งใบสมัครนะฮะ
ใช่ค่ะ ก็จะเตรียมสมัคร The Face Men วันพรุ่งนี้ค่ะ
<laughs>
ตอนนี้ก็มี number ติดแล้วนะคะ ได้ number ที่คิว 24 นะคะ ก็จะพรุ่งนี้มาประกวด The Face Men แน่นอนค่ะ เอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราจะพามาย่า
เราจะมาเจอกับThe Face ตัวจริงของเรา
เออ
นั่นก็คือมายา มายามาแล้วเหรอมายา
เออ อ่า เราได้เจอมาย่าตัวจริงแล้วนะครับ